สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บมะระขี้นกเด้อจ้ะ มะระขี้นกหลายหลายเด้พุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่ข้างเทิง หน่วยกำลังพอกินเลยจ้ะ แล้วก็สิเก็บแช่แข็งพร้อมเด้ อย่างหลายเลยจ้ะ แล้วข่อยต้องใส่ตัวซอยเด้อจ้ะมื้อนี้เห็นบ่บันได ต้องปีนบันไดขึ้นไปเก็บเด้อจ้ะ เพราะว่าดูข้างสูงสูงพุ่นน่ะ เก็บบ่ถึงจ้ะ ข้างสูงโพด ต้องใส่บันไดเฮีย บันไดเนาะจ้ะ ตัวช่วย <laughs> ต้องใส่ตัวช่วยเด้นะ เบิ่งหน่วยดู งามขนาดเด้จ้ะพุ่นน่ะหน่วยกำลังพอกินเลย หน่วยงามงาม เอาไปแกงเผ็ดอย่างแซ่บไปเด้นี่ พุ่นน่ะจ้ะ แกงเผ็ด อันนี้หน่วยน้อยๆอยู่กำลังมีเด้อจ้ะนี่ เบิ่งหน่วยน้อยๆเถอะกำลังอัน ใหญ่อยู่ก็มี เขาเอิ้นหยังก็กำลังแตก กำลังไอ้น่ะน้อยๆน่ะจ้ะเอิ้นผิดเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้กำลังพอดีเด้อจ้ะ พี่เด้อ เพีย สะออนจ้ะ เสียงเพื่อนบ้านก็ก่อสร้างอีกแล้วได้ยินเสียง อีหยังเขาบุนี่เสียงเลื่อยจ้ะ พุ่นน่ะ ดูด้านหลังเด้อ สะออนสะออนหลายค่ะ เดี๋ยวยับบันไดไปเรื่อยเด้อจ้า เพียเอาหน่วยหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็มี <laughs> ยับมาเรื่อย ต้องแหงน ต้องแหงนเก็บนะจ๊ะ ไหนล่ะนี่ไง ได้ผลดีดีปีนี้ผลเกินคาดจ้ะ อันนี้ปลูกด้านนอกด้วยจ้ะ ปลูกด้านนอกแต่ว่าได้ผลผลิตดีอยู่ ได้ผลผลิตดี กรรไกรถ้าเอากรรไกรตัดก็ จับยากเนาะจ้ะมือหนึ่งต้องถือกระตาแล้วมือหนึ่งต้องไอ้ เด็ดผักแบบนี้นะ ดึงเอาเลยล่ะโอ้ยอิหยังเข้าตาข่อยโอ๊ยโอ๊ย ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อล้นเข้าตา เพี้ยต้องดึงเอาจ้ะ กรรไกรก็จับบ่ถนัด กระตาก็ไป อิหยังก็ เบิ่งดู ป๊าดดูหน่วยดู พวกเจ้า หน่วยงามขนาดเลยจ้ะ หน่วยงามงาม สะออนหลายจ้ะ มะระ กินแซ่บดีเด้เนี่ย มะระขี้นก หน่วยน้อยก็เต็มเลยจ้ะ ก่อนหนาวสิมาเพราะว่าจะได้เก็บอีกจักรอบอยู่เนี่ย ยับบันไดตามไปเรื่อยจ้ะ เหน็บบันไดตามมาเรื่อย พี่อะอยู่ถึง สะออนเนาะจ้ะ ปลูกแล้วก็สะออนสะออนเด้คันติดหน่วยดีเนาะ เจ้าว่าบ่ เพลิดเพลินแล้ว ฟักแมวก็งามจ้ะ ฟักแมวก็งามมะระก็งาม ดึงเอา <laughs> ดึงเอาขาดเลยค่ะ ตัดยากเนาะ ขึ้นอยู่ข้างเทิงก็มีได้นี่ พู้นน่ะ เทิงก็มี ขึ้นไปเทิงข้างฟักแมวพุ่นน่ะ ด้านหลังก็มีหลายๆเด้จ้ะด้านหลังนะ ไปเก็บด้านหน้าก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ฟักทอง ยับตามไปเรื่อยจ้ะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เบิดยัง ตรงนี้ก็หลาย ต้องเต้งต้องเต้งอยู่พี่ เยอะแยะเยอะแยะจ้า ดึงเลย ดูหน่วยอู้สะออนจ้ะ ดูยังงามเลยจ้ะ พุ่นน่ะ ดูยังงามเลยจ้ะ ไปมัดขาย <laughs> มัดขายเนาะ ดู ขนยาวๆมัดขายเด้อนี่มัดขายจ้ะ ขนยาวๆนี่ <laughs> พันธุ์นี่ก็หน่วยงามเหมือนกันเด้อจ้ะนี่ นี่พันธุ์นี่หน่วยงามเป็นอีกพันธุ์เด้อจ้ะนี่ หน่วยงามเนาะ คล้ายๆจะเป็นพันธุ์แบบที่ว่า จะเป็นมะระจีนกับบ่แม่นมะระขี้นกผสมกันนะจ้ะเลยกลายออกมาเป็นพันธุ์นี้เด้อ นี่ กลายพันธุ์ กะว่ากลายพันธุ์ค่อยว่า เนี่ยกลายพันธุ์ก็เลยออกมาเป็นหน่วยงามๆอย่างซี้แหละจ้า เพื่อนๆปลูกกันบ่ ทั้งยุโรปไปปลูกบ่จ้า ถ้าไผบ่มีอัน เรือนปลูกผักก็ปลูกข้างนอกได้เด้อจ้ะ นี่ปลูกข้างนอกได้จ้ะนี่ ปลูกข้างนอกในสวนก็ได้ผลผลิตดีๆนี่จ้ะ เนี่ย หน่วยยางดกเลย โอ้ยร้อน ดีก็ปลูกใส่กระถางจ้ะ เพราะว่านางได้ดินหลายเนาะปลูกลงดิน เจริญเติบโตเต็มที่เนาะจ้ะ กระถางก็จำกัดดิน ลองปลูกนะจ้า งามเกินคาด เดี๋ยวมองดู ไปอีกล่ะ มองไม่เห็น นี่ไง ลูกอวบๆเลยจ้า เยี่ย หลายหลาย เสียงรบกวน เสียงถ่ายวิดีโอรบกวนจ้ะ เสียงก่อสร้างเนาะจ้ะ ก่อสร้าง โอ้อันนี้ขาดขวดมาอย่างหลายเลย นี่ไม่เนี่ย อันนี้ขนาดขางเดียวเด้อจ้ะนี่เบิ้ง ด้านเดียวบ่เป็นขางเดียวนี่เบิ้งด้านเดียวเด้อจ้ะ ด้านเดียวได้หลายอยู่นี่ เดี๋ยวอันอ้อมไปเก็บด้านหลังเด้อจ้ะอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ คือด้านหลังเด้อจ้ะ
Alright.
ด้านหลังอันสูงๆน่ะ บันไดตั้งก็บ่ได้ขากล้องก็ตั้งบ่ได้ข่อยเลยเอิ้นแฟนมาซอยเก็บจ้ะ พุ่นน่ะ ที่รัก นู่น อย่า What is hoog helemaal? Ja. Ja. มันอยู่สูงพูนน่ะเก็บบ่ได้มันสูงพูน เก็บมาเลยเก็บมาเลยจ้า อยู่สูงเนาะไผสิไปยื้อถึงเนาะตรงนี้ดินมันโลม อันมันเป็นดินต้องปลูกมันฝรั่งจ้ะบันไดตั้งบ่ได้ ก็เลยต้องยื้อให้คนสูงตัวเนาะคุณน่ะที่รัก
Ja, klein hè?
ไม่ เออนั่นแหละ
Nooi.
ไม่ใช่น้อยแอนแฟเดินเห็นไหม อย่า
Ja, dat is geen mara.
มะระตัวน่ะ อิหยังสนะ มะระ
Ginok, Ginok,
ขี้นกกับมัน
Ginok.
มะระขี้นก มะระขี้นกเนาะซื้อมัน เบิดยัง พี่ทั้งพี่ก็มีนี่ หมดยังที่รักทางนี้ นี่ทั้งนี่ เก็บบ่ถึงเว้ยต้องใส่คนตัวสูงตัวเนาะเพีย มีแต่สูงสูง เก็บมาเลยค่ะนั่นแหละดีมาก สูงสูงคนตัวสูงเก็บถึง ย่างหลายเลยจ้ะ อันนี้ขนาดด้านหลังด้วยนี่ ด้านหลังยังหลายจ้ะ ฟักแมวตัวน่ะนี่ แม่เน่า มันยังคุณน่ะ โบเฟินเฮา ยายาเบจะแฟเดยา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 ใช่แล้ว ดีมากดีมาก ไหนวะ นี่ไงอีกลูกเล็กหนึ่ง ดีกันดีกันปลึกกัน พี่ทั้งพี่แห่งหลายบัดที่นี่เอากระตาวางไว้ตรงนี้ก่อน คุณน่ะสูงๆเอาบ่ถึงนะคะ แม่นละ ยายเก็บพิษเด้ออันมะระขี้นกเด้อบ่ได้เก็บฟักแมวเด้อ ไผก็เก็บอันต่ำๆโอ้ยหล่น หล่นหล่นหล่น เพีย ได้ละหน่วยหนึ่งหล่นไปใส่ละเพีย นี่อีก โอ้ดึงบ่ขาดนี่ นิดกระปุด อีคานิตเตรก เห็นหัน วัดนก ดีกันเฮลเฮล Oh ja, die ook.
Is te klein.
Nee, iets ook genoeg. นู่น นู่น Ja.
Wat voor doen? Hier.
Links. Links, ja.
Oh, hier.
En ook naar elkaar. อันนี้อีหยังวะนี่คืออันมะระนะนี่วัดอีดอทนี่นี่ อีเดียงมะระนะใช่ไหม โบเฟิน ยาว เห็นไหมมะระบอกแล้วมะระ หมดย่างเดี๋ยวไปเก็บอีกฝั่งโน้น นั่นแหละ
Alleen hier.
อย่า เมื่อกี้เคยลืมไปจ้ะถ่ายวิดีโอไปจนว่าเก็บไปด้านหลังแล้ว คอยตั้งกล้องเป็นแนวตั้งแล้วจ้ะบ่ได้เป็นแนวนอนแม่โอ้ยจักมาเจนเอาไปปะกันได้บ่ ลืม เปลี่ยนขากล้องไหมเปลี่ยนเป็นไม้เซลฟี่ก็เลยลืม หวังว่าจะไปตัดต่อใส่กันได้เด้อจ้ะ เดี๋ยว
Is oké.
มีอีกไง
Dit.
อย่าปึกมา หมดยัง มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่าคุณนะ เยอะแยะเลย หมดยัง นี่เด้อจ้ามะระที่เก็บได้ มีตัวหน่วยงามๆเด้อจ้ะคุณนะ เบิ่งดู หน่วยงามๆอ่อนๆเลยจ้า ได้หลายเติบเด้เกือบเต็มกระต้าพุ่นน่ะกระต้าที่เก็บเมื่อกี้จ้ะเบิ่งเถอะ เดี๋ยวจะไปหั่นแช่แข็งเด้อจ้ะแล้วที่เหลือก็สิแกงพร้อม งามเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า